โอ้ทันสมัยใช่ปะ
เฮ้ย หน้าใคร หน้าเบล
เบล
หน้าเบล
ก็ไหน
ชอบไหม
เชื่อ
ชอบแล้วก็ยิ้มสวยๆให้กล้องนะ
สวยไหมสวยไหม
จะขันฝั่งเดียวนะพี่น้อง แป๊บนึง โอเค อ่ะไปเลย
มาเร็วเร็วมานี่หน่อยโอ้เดี๋ยวจะไปบันทึกความ
ไปดูของแข่งกัน
เค น้องไปรับนะ น้องไปรับนะ เค โอเค
ตัวเองหรือเปล่า
โอเคนะ โอเค โอเค
ระวัง วันดูทางด้วยตกลงตกลง ไปได้ไหม ชิบ
น้องไปช่วยนะ
ไปดูของแข่ง
อันนี้แม่ อันนี้ ป๊าป๊าอันนี้เบล อ้าวทำไมกล้องมันดับอ่ะ
ไหน กล้องมันดับเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
ออกมาแล้ว Let's go.
เอา เอา
ได้ไหม อ่ะช่วยช่วย ช่วย
จะถ่ายกล้อง ไล่คลิปวิ่งไป ได้
ชอบไหม มีจอด้วย จักรยานเบลมีจอด้วย
พี่จอดูด้วย
ขี่รถอ้อมร้านเลย
ขี่รถอ้อมร้า
อ้อมร้านเลย
น ขี่อ้อม ร้านไปเลย ทำไมมันกล้องมันโอ้มาแล้ว
โอเคเก่งจังเลย จริง วันจริง
ขึ้นบินเอฟปีโพ
เหรอ
ขึ้นบินเอฟปีโพ ขึ้นบินเอฟปีโพ
หรอ โอเค
ขึ้นบินเอฟปีโพ
ไปหาคิตตี้กันเอาให้คิตตี้ดูว่าวันนี้เฌอเบลมีกล้องนะ
เวอยู่ไปไหน
เบาๆนะถ้าไม่ได้เดี๋ยวเค้กช่วย มาปั่นขึ้นดูถ้าไม่ได้เดี๋ยวช่วย ขึ้นไปค่ะได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้อ่ะเค้กช่วยนะ ชึบ
ได้แล้ว
ทำไมไม่เปลี่ยนชุดสวย ไม่บอกหรอกชอบเบล เบรกนะ
คือไปรับพี่เค้ก
ขับรถจ้า